สรุปงาน Apple Event It's Go Time ผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อยสำหรับงาน Apple Event It's Go Time โดย Keynote รอบนี้ Apple ได้เน้นไปที่การยกระดับคุณภาพด้านฮาร์ดแวร์ของ iPhone 16 และ iPhone 16 Pro เป็นพิเศษ ซึ่งมาพร้อมจุดขายฟีเจอร์ด้าน AI อย่าง Apple Intelligence ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับวงการตลาดสมาร์ทโฟนในปี 2024 นี้ งาน Apple Event It's Go Time ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 10 กันยายน 2024 เวลาเที่ยงคืน ส่งสัญญาณถ่ายทอดสดจาก Steve Jobs Theater Apple Park ในเมืองคูเปอร์ติโน รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ทาง Apple ได้เรียงลำดับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ โดยเริ่มจาก Apple Watch Series 10 AirPods 4 และสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง iPhone 16 Series ที่ประกอบไปด้วย iPhone 16 iPhone 16 Plus iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max เริ่มต้นที่ Apple Watch Series 10 นาฬิกาอัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Apple ซึ่งเป็นรุ่นที่ 10 แล้ว โดยครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น และการออกแบบขอบจอที่บางลง รวมถึงการเพิ่มเซ็นเซอร์ใหม่ๆ ที่สอดรับการใช้งานของผู้ใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์การตรวจจับภาวะการหยุดหายใจขณะนอนหลับเป็นครั้งแรก เพียงแต่ว่าฟีเจอร์นี้ยังไม่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา พร้อมกันนี้ยังมีเซ็นเซอร์ที่พัฒนาเพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำเช่น นักเล่นเซิร์ฟ และการดำน้ำเข้ามาให้เหมือนกับ Apple Watch Ultra Apple Watch Series 10 ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Apple S10 รองรับการสั่งการด้วยเสียงผ่านไมโครโฟน และชิปเซตนี้ยังเป็นการพัฒนาเพื่อรองรับการใช้งาน Apple Intelligence ที่จะเข้ามาในอนาคตนี้อีกด้วย ต่อมาที่ AirPods 4 หูฟังรุ่นใหม่ที่เติมขุมกำลังฟังก์ชันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ และยกระดับรุ่นเสริมด้วยฟีเจอร์ที่เติมระบบตัดเสียงรบกวนอย่าง Active Noise Cancellation และระบบการจัดเก็บข้อมูลสุขภาพการได้ยิน เป็นฟังก์ชันเสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย ทั้งนี้ตัวหูฟังได้ใส่ชิป H2 ที่สามารถให้คุณสมบัติเสียงที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เช่น การแยกเสียง เสียงเชิงพื้นที่ส่วนบุคคล ปรับลดเสียงเวลาสนทนาแบบอัตโนมัติตามรูปแบบของ AirPods Pro 2 เอามาใส่ไว้ใน AirPods 4 แทบทั้งหมด สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นล่าสุดอย่าง iPhone 16 ในปีนี้ มาพร้อมกับการชูฟีเจอร์ Apple Intelligence ถือเป็นการยกระดับจากปีก่อน ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมเกรดอวกาศ หน้าจอกันรอยขีดข่วนที่ดีขึ้นกว่าเดิม ใช้ชิปเซ็ต Apple A18 มีปุ่ม Camera Button ช่วยในการถ่ายภาพให้ง่ายยิ่งขึ้น โดย iPhone 16 มีสีให้เลือกด้วยกัน 5 สีได้แก่ สีดำ สีขาว สีชมพู สีเขียว และสีน้ำเงิน และที่ขาดไม่ได้อย่าง iPhone 16 Pro สมาร์ทโฟนระดับ High-End ที่มาด้วยขุมกำลังชิป A18 Pro พร้อมด้วย Neural Engine แบบ 16 Core ที่เติมเต็มศักยภาพฟีเจอร์ Apple Intelligence พร้อมประสิทธิภาพจากกราฟิก เสียงและตัวกล้องที่ได้พัฒนาขึ้นในระดับ 4K ที่ 120 fps สามารถจบทุกกระบวนการถ่ายภาพ ภาพยนตร์ได้ด้วยสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ตัวเครื่องมีแบตเตอรี่ที่ยาวนานและหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โดย iPhone 16 Pro ที่ 6.3 นิ้ว และ iPhone 16 Pro Max ที่ 6.9 นิ้ว เพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน 6.1 นิ้ว และ 6.7 นิ้วตามลำดับ iPhone 16 ตัวท็อปทั้ง 2 รุ่นนี้ มีสีให้เลือกทั้งหมด 4 สีได้แก่ Black Titanium White Titanium Neutral Titanium และดีไซน์สีใหม่สะดุดตาอย่าง Desert Titanium ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่กล่าวมาทั้งหมดจากทาง Apple จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้